สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันหยุดได้หยุดครึ่งวันนะครับ ช่วงบ่ายๆมีงาน แล้วก็หญ้าริมบ่อปลาผมเนี่ย มันรกมากๆเลย เนื่องจากไม่ได้หยุดมาหลายวันเนาะ พอไม่ได้หยุดก็ไม่ได้ตัดหญ้า หญ้ารกรอบบ่อเลยครับ ปกติผมจะทยอยตัดทีละครึ่งนะครับ ตรงนี้ส่วนเล็กๆผมก็จะตัดหญ้าครึ่งหนึ่ง แล้วก็ปล่อยให้เข้ายาวไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตัดหญ้าด้านนี้ ไปประมาณครึ่งหนึ่ง เพื่อ เอาใบหญ้าที่เราตัดเนี่ย ให้ไปเป็นอาหารปลานะครับ แล้วก็อีกประมาณสักสองสัปดาห์หรือสิบห้าวันเนี่ย หญ้าตรงที่เราตัดเนี่ยมันก็จะงอกสูงขึ้นมา เราก็ไปไล่ตัดในส่วนที่เหลือ ไล่ตัดในส่วนที่เหลือทำสลับกันแบบนี้ไปนะครับ เราก็จะได้อาหารปลา ได้หญ้าเป็นอาหารให้ปลากิน อย่างต่อเนื่องและก็ตลอดไป ไม่ต้องไปดายทิ้ง หรือไม่ต้องเผาทิ้ง หรือไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าไปพ่นไปพ่นหรือไปกำจัดมัน ให้เสียเงินเสียทองแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยทำแบบนี้ ถ้าเราตัดหญ้าบ่อยๆริมบ่อปลาของเราก็จะสวยงามแล้วก็ปลาในบ่อรวมถึงหอยด้วยนะครับในบ่อผมมีหอยทั้งหอยเชอรี่และก็หอยนา เขาก็จะได้อาหารจากธรรมชาติ หญ้าเนี่ยเป็นอาหารปลาอาหารหอยอย่างดีเลยนะครับสังเกตดูว่า รอบๆบ่อผมเนี่ยจะมีหญ้าบางส่วนเนี่ย มันลงไปอยู่ในน้ำลงไปอยู่ในบ่อ มันเป็นร่มเงาให้ปลาวางไข่ ให้ปลาได้กินได้หอยได้กินนะครับ แล้วก็ เป็นแหล่งเพาะแพลงก์ตอนไปในตัวเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับพอตัดเสร็จ เราค่อยมาดูว่า ปลามันขึ้นมากินหญ้าไหมหอยมันขึ้นมากินหญ้าไหมหอยเนี่ยจะต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับเพราะว่า ปกติ มันจะขึ้นมากินหญ้ากินเศษผักที่เราใส่ลงไปเนี่ย ในช่วงกลางคืนนะครับเช้าเราถึงจะเห็นครับ หนีหนีก่อนครับ เวลาตัดหญ้าริมบ่อปลาเนี่ยต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ นี่เป็นหอยครับ หอยที่อยู่ในบ่อ ถ้า ช่วงเงียบๆสงบเนี่ย มันจะมีนกที่กินหอยเนี่ย มายืนกินหอยในบ่อปลาแล้วก็กินลูกปลาในบ่อด้วย เสร็จแล้วมันก็ทิ้งกระดองหอยเนี่ยเปลือกหอยไว้ด้านบน ถ้าเราไม่ใส่รองเท้า ไม่ใส่แว่นตาเนาะเวลาตัดหญ้า พวกนี้มันอาจจะกระเด็นเข้าตาหรือเราอาจจะไปเหยียบแล้วมันบาดได้ครับเป็นอันตรายต้อง save ตัวเองด้วยนะครับ หอยเยอะครับในบ่อนี้ครับ น้ำไม่ลึกนะครับดู ดูไอ้ไอ้หมีมันลงอะครับ นิดเดียวเองเพราะว่า มันแรงครับช่วงนี้เดือนมิถุนายนเป็นช่วง ฤดูฝนแล้วก็จริงนะครับแต่ฝนไม่ตก มาประมาณน่าจะเดือนเศษๆแล้วครับ นี่ครับดูรอบๆบ่อครับ ด้านนู้นยังไม่ตัดนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของบ่อครับ ก็ตัดด้านนี้ไปก่อนครึ่งหนึ่ง ถ้าฝนตกลงมาสัปดาห์เดียวหญ้าที่เราตัดเนี่ยมันก็จะรัดขึ้นมาใหม่เนาะ เราสามารถที่จะ ไปตัดในส่วนที่เรากันไว้เราเหลือไว้เนี่ยได้เลยแต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย อาจจะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันหรือสองสัปดาห์เนี่ย มันถึงจะ รัดขึ้นมาใหม่เนาะครับถึงจะแตกยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ ฉะนั้นก็ดูตามความเหมาะสมเนาะถ้าหญ้าตรงนี้มันเริ่มงอกขึ้นมาแตกยอดใหม่ขึ้นมาเราก็ไปตัดส่วนที่เหลือได้เลย ก็ทำสลับกันไปแบบนี้ ปลามันคงไม่กล้ามากินหญ้าหรอกครับเพราะว่า ดูครับ ไอหมีมันอยู่ในน้ำอย่างนั้นนะครับไม่ลึกนะครับ เพราะว่าตรงกลางนู้นน่ะน้ำน่าจะเหลือประมาณสัก หกสิบเซนนะครับห้าสิบหกสิบเซนแค่นั้นเองครับขอบขอบนี่ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบเซนติเมตรครับ ก็ในวันนี้ เดี๋ยวในส่วนของ ของของปลาที่มันขึ้นมากินหญ้าเนี่ย ต้องรอให้หมามันกลับเข้าบ้านก่อน แล้วก็รอให้มันสงบให้มันนิ่งสักนิดนึงนะครับปลามันถึงจะขึ้นมากินเพราะตอนนี้ มันหมามันลงเดินนะครับ เดินตลอดครับ มันก็คงไม่กล้าขึ้นมากินหรอกครับแล้วก็เสียงที่เราตัดหญ้ามันก็เสียงดังด้วย ก็ฝากผู้ชมเนาะ ติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวตัดหญ้าเก็บหญ้าให้น้ำมันหมดนะครับเพราะว่าโดยปกติ เวลาเราตัดหญ้าเนี่ย น้ำมันไม่ควรเหลือคาถังไว้นะครับ ต้องใช้น้ำมันให้หมดไม่งั้นเครื่องตัดหญ้าเราน่าจะมีปัญหานะครับ ต้องใช้น้ำมันหมดครับถ้าใช้ไม่หมดก็ ใช้วิธี เทน้ำมันออกนะครับให้มันเหลือแต่ถังเปล่าครับ